แม่ให้งบมา 500 นะคะทุกคน ไหนเนาะ อ๋อ โอ้ my gosh <laughs> ถือพาสปอร์ตแบบนี้แน่นอนว่าเราจะข้ามไปที่หนองคายกันทุกคน เราจะไปเลาะตลาดคลองถมเนาะ เราบ่ได้ไปเลาะไปตั้งเดือนหนึ่งทุกคน ไปเลาะไปตั้งเดือนเนาะ บ่ฮู้ว่าจะมีหยังมาขายเพิ่มบ่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะทุกคน วันอาทิตย์คนก็คือจะหลายเป็นปกติเนาะ เสาร์อาทิตย์น่ะ คนหลายหลาย เบิ่งจากรถทางหลังก็คือหลายเนาะ มื้อนี้แม่ก็มา แม่ อ้าย แล้วก็พ่อ พร้อมด้วยครอบครัวสี่คน บรรยากาศ ปาติโท คนหลายหลาย โอเคทุกคน กว่าจะจ้ำผ่านต้องใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมง เพราะว่าคนหลายแฮงมื้อนี้ คนเยอะมาก
เยอะมาก
ต้องฟ้าวขึ้น เดี๋ยวจะบ่ได้นั่ง ทุกคน ตอนนี้เมฆก็คือจ้ำกาผ่านเรียบร้อยแล้ว ฮอดหนองคายแล้วจ้า มีแต่ว่าถ้าแม่เนาะ ถ้าแม่พ่อยังจ้ำบ่ทันได้ผ่าน กล้องอันใหม่ รู้สึกว่าหน้าดำ <laughs> กล้องตัวนี้ดำแฮง ลิปก็บ่ได้ทาทุกคน เข้าห้องน้ำก่อน แม่ให้งบมา 500 นะคะทุกคน พวกเขาก็จะย่างจากด่านขวานี่ไปฮอดตลาดคลองถมคือเก่า สเต็ปเก่าทุกคน เราจะไม่ยอมเสียเงิน 40 บาทเนาะ หรือว่า 20 บาท แล้วแต่คนเนาะ รถตุกๆ เขาเจ้าเอาไปจากขัวไปหาตลาดคลองถม บางคนก็ 10 บาท บางคนก็ 20 บาทเนาะ แต่ว่าเฮาสิย่างเฮาใกล้ๆ หนึ่ง บ่ได้ไกลทุกคน ย่างแป๊บเดียว 2-3 นาทีก็ฮอดแหละ ถึงแล้วจ้า คนเยอะคือเก่า น่ากินมาก
โอ้ เลือกเลยครับ ไม้ละ 10 บาท 10 บาทลูก แซ่บๆ เลยลูก
บอกว่า
ครับ พริก 10 บาทลูก
40 บาท 40 บาท
ลูกค้านะครับผม ใส่หมูแซ่บนะครับผม ปรุงรสเลยครับ
นับดู 40
คนละบาท
ว่าครบแล้วนะ
40 บาทค่ะ มากินโครงไก่ เอาโครงไก่บ่ แต่แซ่บแท้ หิวข้าวแฮงทุกคน บ่ได้กินกับสวย ตูดไก่ 10 บาท ดูเหมือนว่ามันบ่แฮมปานใด สรุปไม่ได้กินจ้า ไก่ไม่สุก อดกิน กะปูค่ะ เอาไหมคะแม่
ปิดไว้เด้อครับ ถึงบ่กินนะครับ ใส่ซองปิดไปเลย
ค่ะ 5 บาท ประจำ
อุ้ย 10 บาท
เอ้า มาตอนนั้นคือ 5 บาท
แน่ จำผิดร้านหรือเปล่า
ได้หมูปิ้งมาอีก 40 บาท เอ้ย 10 บาทป่ะพี่ อร่อย ไก่ไม่สุกจ้า กินหมูแทนแล้วกัน 10 บาท อันนี้มีป้ายอยู่เลย สวยเนาะ เอาบ่วะ
เอานะ
เฮ้ย อันนี้โคตรสวยอะทุกคน ตัวละ 65 บาท
ตัวนี้ขาดเนาะ
<laughs> เออ อู้ ตัวนี้โคตรงามอะ
เด่นมากจริงๆ
ดิ งามเนาะ 50 บาท สวยมาก ผ่านไปหลายชั่วโมง เราได้มาหนึ่งตัว 20 บาท 20 บาท ร้อนไม่ไหว สั่งโค้กดีกว่า น้ำดื่ม 10 โค้กถัง 20 บาท ขนมจีบ อีหยังน่ะ โอ้ย เผาโพด ร้อนมาก 10 เอ้ย 20 บาท บอกว่าซ่าเกินไปนะครับ ก็ดูดน้ำ ฮาชิมา เติมพลังแล้วเลือกของต่อค่ะ ตอนนี้พวกเราซื้อแล้วแล้ว กำลังจะกลับทุกคน บ่ได้นับเลยว่าหมดไปเท่าใดเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายเลย เพราะว่าฟ้าวซื้อฟ้าวนั่น เพราะว่ามีงาน ไปงานวันเกิดหลานต่อ ค่ำแล้วจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่กลับค่ำที่สุด จ้ำข้ามฝั่งไทยแล้ว เราจะซื้อปี้รถเมล์เนาะ เพื่อจะข้ามไปฝั่งลาว คนละ 35 บาทนี่แหละ มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน ตอนนี้คนกำลังเตรียมขึ้นแล้ว ໃຜໄວໄດ້ນັ່ງເນາະ ໃຜໄວໄດ້ຂຶ້ນ. ປາດໂທ້ Oh my gosh <laughs> ປານອິນເດຍ.
ตัดภาพมาตอนที่ฮอดบ้านซะทุกคน มาแกะเครื่อง อันบ็อกซ์เครื่องกันดีกว่า ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຈະເປັນຕຸກກະຕາໂຕນີ້ມາ ສາມຕົວ 100 ໂຄດຄຸ້ມເລີຍ ຄຸ້ມສຸດໆເລີຍ. ນີ້ນ້ອງໜ້າຮັກແຮງ ນ້ອງມິນຽນໂຕນີ້ທຸกคน ຄົນກໍຄືຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າມື້ນີ້ທຸกคนเอ้ย ຂໍສຽງຄົນທີ່ມັກເຄື່ອງມືສອງຄືກັນແດ່ທຸกคน ເມກກໍຄືເຂົ້າວົງການນີ້ ເຂົ້າແລ້ວກໍຄືອອກບໍ່ໄດ້ ກໍຄືມັນເລີດແຮງ. ນີ້ໂຕທີສອງກໍຄືໄດ້ມາໂຕລະ 10 บาทเอง เสื้อทหารໂຕນີ້ອະ ແລ້ວໂຕນີ້ຈະເປັນເສື້ອອັນ 20 บาททุกคน ເມກເອົາໄວ້ນຸ່ງເຮັດວຽກກໍຄືງາມແຮງ ສະໄຕຍີ່ປຸ່ນ. ນີ້ກໍຈະເປັນກະໂປງທຸกคน 20 บาทคือกัน เสื้อกีฬาอันนี้จะเป็นตัวละ 100 นี่แหละ ตัวละ 100 เนาะทุกคน งานปักอย่างดีเลย นี่ นี่ทุกคน น่ารักมาก สวยมากเลย ประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าเด้อ